Well, I'm not a crook.
พัง พังคาบ้าน พังคาบ้านนะครับคุณผู้ชม อาร์เซนอล เซ็งเป็ดเลยครับ ครับสวัสดีครับคุณผู้ชม พรีเมียร์ลีกเมื่อคืนนี้นะครับอาร์เซนอลนะฮะ เขกปืนใหญ่ของผมนะครับ เศร้าครับ สองศูนย์ครับพังคาบ้านเลยครับ ไม่รู้จะพูดอะไรครับคุณผู้ชมเมื่อฤดูกาลที่แล้วเลยครับ แมนซิตี้ปาดแซง ไปเป็นจ่าฝูงอีกแล้วครับ ผมว่าแล้วมันต้องมีอะไรแปลกๆผมว่าแล้วว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆนะครับ แอสตันวิลล่า ปราบอาร์เซนอล ไปกลับ ฤดูกาลนี้นะครับ จากฝีมือใครรู้ไหมครับคุณผู้ชม คุณนายเอเมรี่ฮะ คุณนายเอเมรี่อดีตผู้จัดการทีมอาร์เซนอลครับ กลับมาทำแสกแบบทีมเก่าครับ ไปกลับครับหกแต้มเต็ม เข้ากระเป๋าไปซะ ตอนแข่งผมก็ไม่คิดนะ ว่าอาร์เซนอล จะแพ้นัดเนี้ย นะครับเพราะจากดูจากตัวผู้เล่นนะครับคุณผู้ชม ก็ไม่ธรรมดาเลยนะถ้าจัดตัวเต็มอ่ะ อาร์เตต้าจัดตัวเต็มเลยนะครับ ของหน้าก็เป็นพวก บุกโยซาก้าอย่างนี้ เซซุสอย่างนี้ทอสซาอย่างเงี้ย ตัวโหดๆทั้งนั้นเลยครับมาตินโนดิการอย่างเงี้ยครับโอ้โหกองกลางนะครับไคฮาเวิร์ดอย่างเงี้ย ดูเลยตัวเต็มแม่คุณผู้ชม นะ ทีแลนไลท์อย่างเงี้ยตัวเต็มอ่ะ กองหลังวิลเลียมซาลิบา กาเบรียลนะครับ แล้วก็ซินเทนโก้อย่างเงี้ย โกนี่ก็ยังเหนียวเลยอย่างหนึบเลย ดาบิดลายาอย่างเงี้ยครับ ตัวเต็มทั้งนั้น ใครจะไปคิดว่าว่าอาร์เซนอลแม่งจะจะจะพังนัดเนี้ย นะ มันมันเหมือนภาพฉายภาพซ้ำฉายหนังซ้ำเลยอะจากฤดูกาลที่แล้วครับนำเข้ามาในดี นะครับแต่มันจะจบฤดูกาลอยู่แล้ว นะ แมนซิตี้ปาดมาเป็นจ่าฝูงอีกแล้ว หนังเหมือนเดิมหรือเปล่าเนี่ย ดูหนังเหมือนเก่าอ่ะนะครับ มันผิดพลาดตรงไหนอาร์เตต้าเขาก็จัดตัวถูกนะผมก็ดูว่า ผู้เล่นเนี่ยมัน มันมันน่าจะเอาชนะเขาได้แล้วตัวสำรองที่เปลี่ยนลงมานะ ไม่ธรรมดาตัวสำรองสมิธโลเนี่ย แข็งแรงแข็งแกร่งอ่ะจอร์ดินโญ่เนี่ยครับที่เปลี่ยนลงมากาเบรียลมาติเนลลี่อย่างเงี้ย ตัวสำรองก็โหดๆทั้งนั้นเลยนะครับทาเคฮิโร่โทมิยาสุแบ็กซ้ายเปลี่ยนลงมานะครับ ตัวสำรองก็ชื่อชั้นก็เหนือกว่าแอสตันวิลล่านะ แต่ว่าแอสตันวิลล่าปล่อยหมัดเดียวตูม ตายเลยครับ ต่อยตายเลยนะลูกแรกอะลูกแรกเข้า ยอมรับเลยว่าลูกแรกอะ อาร์เซนอลหมดสิทธิ์ป้องกันจริงๆเพราะว่า มันบอลมันผ่านหน้าประตูเข้ามาไงแล้วก็มี มีตัวชาร์จอะ ลูกนั้นหมดสิทธิ์ นะครับใครก็รับยากมันมันโทษใครไม่ได้หรอกลูกแรกอะ แต่ลูกสองเนี่ยลูกสองเนี่ย อาร์เซนอลผิดพลาด ในแดนคู่คู่ต่อสู้ในแดนแอสตันวิลล่านะครับแล้วก็โดนโดนตัดบอลได้แล้วก็โดนเปิดบอลยาวให้วิ่งแข่งอ่ะศูนย์หน้าวิ่งแข่ง แล้วก็ แข็งแรงนะครับศูนย์หน้าแอสตันวิลล่าแข็งแรง ลูกสองอ่ะ ใช้เวลาแค่สามนาทีอ่ะ ชื่ออะไรนะเดี๋ยวผมขอดูชื่อแป๊บนึงนะฮะ ชื่อโอลีวัตกินนะครับศูนย์หน้าแอสตันวิลล่านะครับ ลากหลุดเข้าไปชิปด้วยขวานะครับกระชากเข้าไปอ่ะชิปด้วยขวาผ่าน ผู้รักษาประตูรายาเข้าประตูไปสวยงามครับ ลูกเนี้ย ผมเห็นทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามมาทำบ่อยนะ ตั้งแต่ช่วงเอเชียนคัพอ่ะแต่ว่าศูนย์หน้าเรามันมันมันความแข็งแรงมันไม่ ไม่เท่าแอสตันวิลล่าครับ เนี่ยทีมชาติไทยถ้าจะเล่นลูกแบบเนี้ยต้องเรียนรู้จากศูนย์หน้าตัวนี้นะ คือเสริมเสริมสร้างความแข็งแกร่งของร่างกาย เบียดปะทะ ต้องอาร์เซนอลเบียดไม่เข้าเลยนะครับแล้วก็ ยิงเข้าไปสุดสวยเลยครับ ถ้าทีมชาติไทยแข็งแรงเหมือนเหมือน ศูนย์หน้าแอสตันวิลล่าคนเนี้ย ทีมชาติไทยไปได้ไปโอลิมปิกได้เลยนะครับผมบอกให้ ว่าการโต้กลับมันมันมันจำเป็นต้องใช้ในเกมฟุตบอลสมัยใหม่ แล้วทีมเล็กมันก็จะล้มทีมใหญ่ได้นะครับ ถือว่าต้องชื่นชมเอ่อโอลีวัตกินเลยนะครับโอลีวัตกินต้องชื่นชมเขาเลยครับเขาฝึก มาเป็นกองหน้าตัวใหญ่เบอร์เก้าโดยเฉพาะนะฮะวิ่งเบียดวิ่งชนวิ่งมาท้าทีมใหญ่ก็ แข็งแกร่งแค่ไหนก็สู้สู้ไม่ได้เพราะว่า ไถไถเข้าไปแต่ความแข็งแรงของร่างกาย ผมเห็นทีมชาติไทยยูยี่สามเนี่ยสองคนนะสองคนเองนะครับที่ที่ทำแบบเนี้ยที่ทำแบบโอลิวัตกินของอาจารย์วิลล่า คนแรกคือ กันตพลคีรีแรงนะครับศูนย์หน้าหมายเลขเก้านะครับเนี่ยแบบเนี้ยไถเข้าไปแบบเนี้ย แล้วก็ยิงยิงยิงเป็นประตูนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือชูคิดวรรณประเภานะครับ เด็กคนนี้ขึ้นมาจากทีมชาติไทยยูสิบเก้านะครับ ก็ก็ทำได้ดีครับนั่นลูกลักษณะเนี่ยเขาโต้กลับแบบเนี้ยชูคิดวรรณประเภา ตอนนี้รู้สึกว่าจะเล่นอยู่ที่อยุธยายูไนเต็ด นะครับ ทีมในลีกดิวิชั่นสองนั่นแหละถือว่าสองคนเนี้ย ผมเห็นพัฒนาการเขานะมามาจากทีมชาติเยาวชนนะครับ แล้วก็ทำได้ดีทีเดียวแหละแล้วก็ต่อยอดขึ้นมาอยู่ในชุดยูยี่สิบสามนะครับ ถือว่าเป็นอนาคตของทีมชาติชุดใหญ่ได้นะครับสองคน ส่วนอาร์เซนอลนี่ก็ น่าผิดหวัง แพ้คาบ้านอีกแล้วนะครับ แต่ก็ยัง ยังมีเพื่อนนะนะครับ ถือว่าอาร์เซนอลยังมีเพื่อน คือใครรู้ไหมฮะ หงแดงลิเวอร์พูลครับ ไม่เป็นไรครับ เรามีเพื่อนแล้ว แพ้คาบ้านเหมือนกันนะครับ ตกมาอยู่อันดับ หล่นมาอยู่อันดับสองแทนมั้ง ลิเวอร์พูลก็อยู่อันดับสามนะครับ สองทีมนี้ก็เหมือนกับกอดคอกันอ่ะ เราต้องร่วมต่อสู้แล้วใช่ไหมฮะ เพื่อว่าเอาแมนซิตี้มันลงให้ได้ มันมันจะกวาดแชมป์เยอะไปแล้วนะครับ ต้องขวางหน้ามันหน่อย นะฮะ จะเก่งเกินไปแล้วนะครับเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะจะเทพเกินไปแล้ว เราเราไม่ยอมนะเราไม่ยอมอาร์เซนอล นะเราเด็กเด็กปืนใหญ่แล้วนะครับ เกมต่อไป ก็ต้องสู้อ่ะ วัดกันเกมต่อเกมอ่ะ แล้วก็เรา อินฟลูเอนเซอร์นี่ก็ลุกขึ้นมาล้อเลียนกันใหญ่นะตอนนี้ ไม่เป็นไรฮะ มันเกมกีฬานะ มีแพ้มีชนะนะ ก็ เป็นที่สนุกสนานกันนะครับ เราเราไม่โกรธกันนะ พวก เด็กผีเด็กหงเด็กปืนนะครับ เราเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนะครับ เราก็แซวกันไปแซวกันมาสนุกสนุกขำๆนะฮะ ก็ ก็เสียใจครับเสียใจเสียใจแต่ว่า ก็ต้องทำใจครับ ต้องสู้ใหม่นะครับ นัดหน้าเจอใคร ผมยังไม่รู้โปรแกรมเลยนะว่านัดหน้าอาร์เซนอลเจอใคร แต่ขอให้ แฟนปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับลุ้นกันไปลุ้นกันไปด้วยกันนะครับ จนถึงนัดสุดท้ายเลยนะครับ เอาเอาแชมป์พรีเมียร์ลีกแย่งมาจากแมนซิตี้ให้ได้นะครับ ว่าแกจะเทพกันไปแล้วนะเป๊ปนะ แบ่งแบ่งกันบ้างนะ ฤดูกาลเนี้ยนะ พวกผมก็มาเหมือนกันนะ มันมันถึงจุดพีคของพวกผมละพวกผมต้องได้แชมป์บ้างแล้วล่ะ นะพรีเมียร์ลีกอ่ะเหลือถ้วยเดียวแล้วนะครับยังมีลุ้นอีกถ้วยหนึ่งแต่ก็ แต่ก็ไม่หวังหรอกกับ ยู ซี แอล อ่ะผมผมว่า ผมว่าไปเยือนบาเยิร์นอ่ะคงโดนอ่ะ แต่ไม่รู้เท่าไหร่อ่ะแต่โดนนะครับ ตกรอบนะครับ มันลุ้นถ้วยนี้แหละพรีเมียร์ลีกนี่แหละ ชัวร์สุดนะครับ มันใกล้ความจริงแล้ว นะครับแค่เอื้อมนิดเดียวนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับเด็กปืนใหญ่อาร์เซนอลถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตี๋ปั้นเพจด้วยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ เออสาว